ลุ้นสะบึมสะบึมนะครับปลาบูรุ่นสะบึมสะบึม โอ้ยโอ้ย โอ้โห เพิ่นได้เด้อเพิ่นได้ ตุบเลยตุบเลย หอยเลยเอา
มีอันหอย มีอันหอย
เอาใส่หอยใส่กระติกจ้ะหอยจังไดนี่
น้องในนิน
นิน ที่แล้วปล่อยคือจรวด
นิน โอ้ยใจจริงจะโลด
บ่ได้มีเหลือกับอื่นเขาเพิ่นมันลงไปเด็ดเขาได้บอกว่าเขาลงน้ำไปสู่บ่หาทางคืนบ่ โอ้ย
โอ้ตัวปิง
เดี๋ยวคนภาคอีสานเขาเอิ้นว่าโคงจ่ายแท้ๆนี่บ่
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ แหล่งน้ำนะครับผมแอ่งน้ำนะ วันนี้ผมก็จะไป หาปลาเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากที่ห่างหายจากการหาปลามาประมาณ โอ้เกือบหลายวันนะครับผมห่างหายจากการหาปลามา หลายวันมากเพราะว่า ยากนำข้าวนะครับผม ยากนำข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไม่มีเวลามาดำปลานะครับผมวันนี้ก็เลย ถือโอกาสมา หาปลานะครับนี่ วันนี้ก็มาประมาณหลายชีวิตมากๆเลยนะครับ เรียงแถวป่านลูกเสือนะครับผม นี่ เรียงแถวไปเหมือนลูกเสือน้อยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คนนะครับผม ลูกเสือนี่ก็ เป็นหมูนะผม อันนี้น่าจะหมูปลาน้อยนะผม หมูปลาน้อย <laughs> เป็นหมูปลาน้อย
บางครั้งก็2 กิโล
โอ้ อาทิตย์ที่แล้วได้2 กิโลปลาตัวละ2 กิโลนะฮะ
ทุกวันนี้ได้กินน้ำหมูปลาน้อยได้
วันนี้คาดว่าจะได้ตัวปิ้งอยู่ปะ อ๋อวันนี้คาดว่าจะได้ตัวปิ้งก็กลับไปทำเมนูเหมือนเดิมนะฮะ อยู่ที่บ้านนะฮะ ก้อยส้มปลายั่วๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้
ลงไป
อันนี้คือขึ้นหัวสุดตะกี้แล้วหมอนี่ โอ้โห ระยะทางก็ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับ เดินจากจุดจอดรถไปยัง ข้างบนนะฮะข้างบนนี่ก็คือเป็นจุดที่ หาปลานะครับตรงบริเวณลำห้วยสุดห้วยนะครับผม กลางค่ำกลางคืนนี้ก็ บรรยากาศ วังเวงวังเวง ก้อนหินแปลกๆนะฮะนี่ บรรยากาศวังเวงวังเวง
ยิ่งหยาง
ไป
โยบังเบิ่ง
เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมๆกันครับผม
อย่ามันโอ้โห
หนักจากโลนี่นะ
ประมาณ 4 ประมาณ4
โอ้ประมาณ4 โล
โล
อันนี้ก็คือเอาก้อนดินนะผมเอาก้อนดินใส่ถุง
ถ่วงน้ำหนัก
ถ่วงน้ำหนักเพื่อจะไม่ให้ตัวคนลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะฮะ ตอนนี้ก็มาถึง หมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังเตรียม อุปกรณ์เพื่อที่จะลงไปดำปลา ในค่ำคืนนี้
ดังนี่เลยนี่
เจ้าจะรอดมากเลยเพียง บักเชแก
ดีบักมีดิ
นี่โอ้
ใส่ลงมาแล้วลงว้าหวอมก็ได้
นี่ลูกหัวยอกกูรักกับลุงกับลุงเลย้ก็ได้โอ้ยจะได้บริทู
โอ ย
โอ้ย เราจะหูมืออีดอก ว่าเราเชียน
มือแล้วมันมือแล้วว่ามันปี
เราจะโมเพชรละลุง
หัวหยอแล้วดำก็โลขึ้นมาจะได้หูยูเนาะ
เราจะหูมืออยู่ดอก โอ้ยกระลือจนที เห็นว่ามันเงียบจะเห็นเหี่ยวมันไปแล้ว
คุณผู้ผีต้อง10 อันเลย
บอกยังดีไอ้แพบก็ดี
นิบจะชาทุ่งรถรู้
เอาเด้อไอ้แพบก็ดี ว่าหัวยาเลยถูกโจมกูเจ้าจะไปหาเบรกของ
โอ้ยอันนั้นจะใครคงงูจะฮีดนี่มันไม่งั้นดอก
ตัวแรกแหกหมานนะครับผม ตัวแรกแหกหมาน ปลานิลตัวน้อยๆนะครับอันนี้น่าจะโดนปลาโด สาบนะครับผมน่าจะโดนปลาโด กัดนะ โอ้โห อยู่กลางป่ากลางเขาก็มีผักอีเลิศนะครับผมนี่ ผักอีเลิศหรือว่าใบ ชะพูนะครับ นี่ ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพู บ้านผมเรียกว่า ใบอีเลิศนะครับภาษากลางก็ น่าจะใบชะพู หรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอ้ไก่กรอ
เออแต่ตมานี่ยางหวานนี่ว่า
หลังจากที่ไปดำปลามาเหนื่อยๆนะผมก็ เอาปลามาจี่หนึ่งตัวนี่เอาตัวเศษนะครับผมตัวเศษจากตัวนี้ขึ้นมาจี่นะฮะโอ้จับดิบเลย โหดแท้
เอาลูกเดียวนี่
เอาไหมหัว
มันสุกอยู่นะ
หวานหวาน
โอ้ เลือดยังเอาอยู่
ปลาหวาน มาเลย
ปลาน้อยเละเลยนะภาพ
เละเอ๋
น้องในนิน นิน
ท่านบางทีแล้วปล่อยคือจรวด
โอ้ยใจจริงจะโลด
บ่ได้มีเหลือกับอื่นเขาเพราะมันลงไปเด็ดไม่ได้บอกว่าเขาลงน้ำไปสู่ หาทางคืนบ่ โอ้ย
โอ้ตัวปิง
เดี๋ยวคนภาคอีสานเขาเอ้ยไปโค้งจ่ายจะเทนั่นนี่บ่ ฮะ มันไม่ลงมัน
อันนี้คือการเป็นน้ำสดาน เอาจักรู้เอาไปห้อน้ำ
ไปโหมใด
ไปห้อน้ำปุ๊บก็ช่วยขึ้นแล้ว
ปลาพอดีลงผู้เดียว
ช่วยขึ้นนู้นจะลูก
ขึ้นเยอะแบบนี้กว่านี้อยู่เนาะ
โอ้คนย่างอ้อมไปบัดดี้อยู่ผู้เดียว
มันลง เลยในนี่ลงเลย
โอ้ยเรายิงปลาใหญ่เลยนี่แล้ว
เดี๋ยว
เอาบ่นี่
เอาแล้ว
เอามือกันยังปี้ ทำให้ดี ปลาจัง
โอ้
ในโหสุดนะเนาะ
บุเลี้ยงนี่
บ่ได้ว่าเรื่องป่าว่าโหสุดมันหนาวเดี๋ยวนี้
จับ
โอ้ย เฮ้ยปลาคอยนะฮันน่ะคุ้มแล้วน่ะ
ดับมาแล้วพอดีดับขึ้นมาเลย
สองปิดได้
โกะแล้วนี่ลงมา
บรินับไป
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยต้อง
คูณบอกมือเลิกขึ้นนี่เนาะ
ไป
เฮ้ยนี่ก็ก้อนหมูกันเลยลุกไหม
ไปดิแม่เขาพาไปแล้วได้
ใหญ่นี่โถ่ โอ้ยตอนนั้นอยู่ทุกเลย
ผมมีฝีมือแล้วมา
ได้เก็ตมันอยู่นี่ เก็ตติดไหวห่ออยู่ อยู่ผมวิ่งเก็ตติดไหวห่ออยู่
<laughs> บ่เธอเว้าแล้วน้ำเสือ ป่านน้ำเย็น
โอ้ยปานไหน ยุ่งโหงในนี้น่ะ โหงกี่หินพูน
โอ้พี่สังบัดนี้เอา โอ้ใจเย็นใจเย็น
เอาไปดูดิ
มาโตแล้วมึงเอาเถอะโอ้นี่ มึงตกเนี่ย
ปลาอย่างเฮ้ย
อ๋อนี่ยังบอก
ปลานิลใหญ่เพิ่นว่า
นี่กูบุญน้ำหลัก เมากูบอก
โอ้ย โอ้โห เพิ่นได้แล้วเพิ่นได้ ตุบเลยตุบเลย หอยเลยเอา
มุ้ยอันหอย มุ้ยอันหอย
เอาใส่หอยใส่กระติกจ้ะหอยจังไดนี่
พี่มันรับประตูนี่นี่ เล่านี่ พี่มันรับประตูกับพี่ทางความอยู่พี่
ฮะ
ทางความมันกูพี่บ่พี่มันรับประตูเราอยู่ขาว
เอ้าที่ไหน
โอ้สามสี่โตปลาตองเอ้า
หอย
อันนี้เป็นปลานิลนะผมปลานิลนะ มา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 
มือปืนคิดตะเปะ
เฮ้ย อุตส่าห์เรียกขวาทั้งคนอยู่แต่เขาสู
เอาไปหอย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 
หลังครับนี่ใส่นี่เจ้าหมอกำลังหารีม
บ่เอาจากเสือให้น้องมันก็เอาให้แหละ
กำลังหารีมคักเสียวคัก
ค่อยๆเยอะว่าแต่ฝ่ายฝ่ามันดีมาหาค่อยคนละก็ยงยงขึ้นนะ ยงยงขึ้นเลยเยอะเพิ่นโบราณจากเดือเยอะค่อยกระสูนเลย
ปลาตองที่แปลตรอง โอ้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 
ลูกเดี๋ยวพูดเป็นยังยานอยู่
โอ้ตีเล็กได้นี่ <laughs> เดี๋ยวฮะละฮะละฮะละไปนะฮะ
เอ็งมนมือไปเต็กไป เอ็งได้ยิงเฮงมนขึ้นไป
ผมเพิ่นบ่เอาเนาะเขาก็เอาก้อนแล้วเนาะ ดำปลากลางคืน หาปลากลางคืน
โดยท่านเขาที่ตก ตัวหน้าต่อตา
ตาควาย
มึงเพิ่นว่าเพิ่นพากันเล่นกันจ้องปืน
ปะบูปะบู
ปะบู
หลุน
แม่ถูกโม่เขา
โอ้โห หลุนสะบึมสะบึมนะครับปลาบูรุ่นสะบึมสะบึม
เมาดีเป็น
อื โอ้ยโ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 ย
บ่ขาดเนาะ
แม่นบ่
เออตัวหน้าหัวหน้าไอ้ฮะ หน้า วางหันเลยนะป๋านั่นน่ะเออนั่นล่ะ ไป
เบิดปลายผ่าเข้าวันนี้
เว้ยมันยิงเงินมันยิงลงนันนี้เนาะ
โอ้มันยิงลงนี่เนาะ
กันยิงซุยกันถึงได้
ดังทับทุบ ดัง
สี่พัมสี่ก็เพ
ตอนนี้ก็ได้มาถึง บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมา ปันพูดนะครับผมปันพูดแล้วก็
โอ้
หาปลาไป ก้อยนะครับผมนี่
เอา
ก็จะเลือกปลา
เอาตัวใดตัวใด
นะครับแล้วก็จะแบ่งหน้าที่กัน คนที่ทำอาหารก็จะทำไปนะครับส่วนคนที่แบ่งปลาก็แบ่งปันกันไปเท่าๆกันนะครับผม
เออสองสามตัวก็ได้ มา อันนี้ไปเอา ไปประกอบอาหาร เลือกตัวไปประกอบอาหารนะฮะ
สามตัว
แค่นี้บ่
มันลอยมาเอาเครื่องกลางรถ อ้าวอยู่ตรงขวาลูกก็ทัด ปกติมันอยู่ไปไว้ตอนนั้น
เป็ดคนกับเป็ดตูนั้นไปแล้วก็
นี่ตัวอะไรครับแล้วคือบัวละหาย
ละ
หมดเร็วตัวใหญ่
เออลุ้นมาเนี่ยสะเบิ่งนะ ว่าลุ้นเลย ว่า
น้อยเนาะ น้อยเนาะ จักอันแล้ว นับไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
บ่แล้ว ยังบ่ฮอดเจ็ดเด้อันน่ะ มันบ่ฮอดเจ็ดเลยเนาะ
เอาเจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
มันไม่ใส่ ใส่นี่
แปดก็อีกหก
ตัวข้างนอกเป็นตัวสีใหญ่ โอ้ย ยิงตัวหน้าก่อนเลยว่ะ
สอง
นี่แหละเนี่ยที่นี่ปลา
หัวเล็กๆ ผ่าทำไม
เขาโพ่นขึ้นไปแล้ว มันจะกรีดได้
เลือกเอา เอาเลยนี่
โอ้ย ก็จับเอาแล้ว ล้าง
เจ้าก็จับดีกว่า เจ้าเฮือนเจ้า เจ้าก็จับดีกว่า
เจ้าก็ล้างมือได้ น้ำค่อยบ่ได้เพะ ค่อยบ่ได้ให้
เจ้าก็ล้างมือได้ เจ้าก็ดี
อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน
น้ำมือเจ้าบ่ได้เพะ
บ่ต้องเถียงกัน
นี่คือเก่งที่เรามาชม
บ่ได้เก่งใช่โม้ใช่บ่
โม้บ่
โอ้
มันดับ
เพิ่นได้ปลาบูน้อยนะ มันเละปลาตองไหมนะสองตัว
นี่ก็ธรรมดา
มันต้องวางแผนการ
ใส่ยามเป็นเจ็บเป็นไข้ไปโรงพยาบาลไป
โอ้ย
หลายอย่าง
ไปโรงแรม
อย่าเด้อ ขัดสมาธิคักเด้อ
บ่ เอาน้ำมาแบ่งดีกว่านี่
จะต้มหรือวะ
โอ้ เอาตัวนั้น
เอาช้อนนี่
มันนั่น
ตอนนี้ก็กำลังพากันกินข้าวนะผม หลังจากที่หาปลามาเหน็ดเหนื่อยนะ ก็จะทำเมนูก้อยปลา ต้มปลานะครับ ทำเสร็จแล้วก็จะมารวมกันกินตรงบริเวณเตียงนะครับ หรือว่าอีแคร่นะครับผม เมื่อกินเสร็จแล้วก็จะพากันกลับนะครับ
ปรับเขาบอดเลย โอ้ย
สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามการรับชมจนจบคลิปนะผม อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อๆไป สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ เจอกัน EP หน้านะครับ
แฮงบ่สดนะ
แม่นเป็นมือหรือบ่ บ่
มือละ
มือยินเสียง
กินไหม บ่คือนะตุก
โอ้ย อุ่นแม่งความเนาะ
อุ่นอยู่แล้วนึ่งใหม่ๆ